สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอน ในส่วนของ การ เริ่มฝึก นกบินอิสระนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่า เริ่มฝึกเริ่มยังไงนะครับน้องตัวนี้ชื่อทะเลนะครับ รับมาอยู่กับผมได้2 วันนะครับ2 วันนะ ก็ ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าน้อง เรียกแล้วมาเป็นยังไง โอกาส ความสนิทสนมเป็นยังไงคือเรียกคือตอนนี้ อาจจะใช้เวลาสักพักในการเรียกน้องนะครับแต่ว่าถ้า อยู่ไปสักพักเนี่ย จะเรียกเร็วแล้วมาเร็ว ก็วิธีการฝึกเบื้องต้นก็คือใช้ระยะใกล้ก่อนนะครับทะเลมาเร็ว เลมา เลมาเร็ว มามามา เร็ว เลมาทะเลมา เลมาเร็วเร็ว ครับนี่ก็คือลองใกล้ๆก่อนนะครับแล้วก็ถอยมาเลมาเร็ว ทะเลมา มา นะครับ เบื้องต้นก็อย่างเงี้ยครับค่อยๆเรียกเขามานะครับ แล้วก็ให้ของรางวัลเขานะครับแต่อันนี้ผมป้อนไปแล้ว ทะเลมา มาเร็ว ทะเลมาเร็ว ผมป้อนเขาไปแล้วนะครับก็คือ จะลองดูนะครับว่าเขาอิ่มแล้วเนี่ยเราจะเรียกเขาได้ไหมนะครับ นะครับมันเป็น วิธีการฝึกของผมนะครับบางที บางคนเขาจะไม่ใช่ฝึกอย่างนี้นะบางคนต้องแบบว่า ไม่อิ่มต้องหิวก่อนแล้วถึงจะเรียกมานะครับแต่ผม ให้กินเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเรียกนะครับ จะได้รู้ใจน้องด้วยครับ นะครับ จะได้ดูน้องด้วยครับว่ามาจริงไหมเพราะอิ่มยังไงก็ต้องมามาเรมาเร็ว เลมา ทะเลมา มาเร็ว นะครับ มาเร็วทะเลมามาลงมา มาสวย นะครับ ก็ยังไงฝากกด ติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาหัดเรื่อยๆครับหัดเรื่อยๆ ให้ดูนะครับว่า ความเชื่องเป็นไงครับเพราะตัวนี้ผมจะทำไว้แข่งนะครับ แข่งบินอิสระ มาเร็วทะเลมาเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับทะเลมาเร็ว เร็ว เร็วเร็วมามา นะครับ ก็แรกๆอาจจะลงผิดเป้าหน่อยครับขึ้นหัวขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องยอมเขาครับได้ไหม นะครับก็ต้องยอมเขา อย่าไป นั่นก็คือเราก็ต้องใช้ใจแลกเขาไปก่อน อ่ะสวย สวยมาก โอเคครับ นะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ